ใจมีไม่พอเงินเดือนก็รอนี่มันต้องขอต้องขอก่อนสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่มีบุญบารมีกูขอก่อน
ได้งานร่ำรวยถูกหวยสาธุได้เงินได้ทองคู่ครองสาธุโควิดไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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 
สาธุ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
ราบสวีดาสวัสดีทุกท่านเลิกยามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอมากันมากหลังใจหาและนั่นดูเป็นปัญหามากมายชีวายพวกมันนั่งเกานั่งคันหายใจไม่เคยออกขอเลยออกไปช่างมันคิดอะไรไม่ออกแล้วสอบไม่ผ่านเลยอ่านไม่ออกมันเอาไปเกิดที่ช่วยไปบอกให้อีกทีจะช่วยทำ
ป้าเชื่อแม่หลวงพี่ดังเพลงหน่วยทุกผ่านลายในกระเพาะหลวงพี่ท่านลุงหน่วยลมน้ำแถวคานลงมาได้แต่มาติดคอตายเพราะอมเหรียญหลวงพี่ดัง
แนะนำเหรียญหลวงพี่ตั้งเปิดจองสิ่งนั่งเสริมความมั่งคั่งวิญาโยมเลือกตั้งเหรียญหลวงพี่ตั้งเสริมดงเสริมดังตัวเด่นสติหน่วยสั่งเมียลั่นตกน้ำไม่ไหม้และตกไฟไม่ไหลขอชมาพิสูจน์ว่าของจริงที่ใส่เพราะโตพุ่งคมคนสมัยห้าสิบปีตกจบเพิ่มอายุไข
เอาไปวางกับล้อช่วยลดไหลญาติโยมไปถามป้องกันตัวได้ไหมเล็งไปที่ไข่รับรองแบบไหลครบถ้วนสรรพคุณหาซื้อที่ไหน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แค่สังเกตราคาอย่าเป็นเลขมงคลเข้ามาทำจิตอธิษฐานมันจะแก้ทุกปัญหาหากท่านมีปมขาเข้าอาจจะเดินบนพื้นออกยืนบนน้ำเพราะอำนาจอาคมร้อนแห่งแรงด้วยพลังแห่งไฟผิวไหวด้วยอำนาจแรงลม
อย่าเพิ่งเชื่อฟันไม่เจ็บแทงไม่เข้ามึงลองดู
จะดีเหรอท่านงั้นพิสูจน์เอามีดมามึงเจอกูท่าน
สวสับสับสุสุชิชิชิ
ของจริงระดับตำนาน
สวสับสับสุสุชิชิชิ
ออกมาออกมา
เลือดกูเนี่ยมาแล้วแล้วเป็นเป็นไรไหม
เป็นไหลเป็นทางเลยเลือดมึงไหลเป็นทางเลยอาจารย์
เดี๋ยวกูมา
ไปไหนอาท่าน
ไปเปิดตัวขยับไปใจมีไม่พอเกิดกูรอมีน้องพอรอสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่มีบุญบารมีลูกคอ
ได้งานร่ำรวยถูกหวยสาธุได้เงินได้ทองคู่ครอง
สาธุ
โควิดไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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 
โตสาราฟังพระอาจารย์ตั้งแต่ตำนานท่านเป็นสมุนแห้งไม่ใช่ใครได้บ้างฉันตัวเองแล้วกันพูดไงได้งานนี้ของแท้เพราะวันก็โดนโจรปล้นมันมีคนตามคนพกของมีของลองแล้วลงเข้าไปหยิบหลวงพี่ดังมาเอาเท่านั้นแหละกึก
โอ้โหจบแล้วจบแล้วจบแล้วยังไงโฟสอย่างนี้เสียปะ
หวานคอเลย
สามัมมัมเพมัมมัมสามัมสามัมมัมเพมัมมัมสามัมสามัมมัมเพมัมมัมสามัมสามัมมัมเพมัมมัมสา
กูนพระสัพพิตาลปันก็จะว่าเป็นศิลปะเป็นศิลปะทักษะและทุกอย่างรถบ้านเป็นทางก้าวหน้าคุชิลาพบกู้กูพบสถานที่ต้องมาทุกคนลำบากกูมีใจเราไว้จะเรื่องเกิดให้ปากตาผู้นา
โอติมาลูปามันเป็นว่าตามีอัตโนนาโถ
โอ้โหสิ่งของศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นกำลังใจ
ก็ใช่แต่ก็เพราะตัวกูด้วยไง
โอเคสู้ๆเป็นกำลังใจ
อ่าฮะโอเคขอบคุณนะ
สาธุ